ก็โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ นะครับวันนี้อยู่กับเกม Garena Free Fire อีกเช่นเดิมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนคนดูหาโทเค็นหรือว่ามาดูวิธีการหาโทเค็นนะครับโทเค็นก็คือโทเค็นนะครับเนี่ย ดี แท็ก Token Box นะครับก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับว่าหายังไงได้มายังไงนะครับตอนนี้ผมมีสิบสองโทเค็นนะครับอ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ดูคลิปนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับรู้แน่นอนครับว่าได้มายังไงนะครับสำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับเราจะหาอยู่ในรูปแบบนี้ครับรูปแบบก็คือเปิดกล่องรับโทเค็นสูงสุดสิบกล่องสะสมเพื่อแลกของได้ทันทีไม่มีซ้ำนะครับก็คือจะมาใน กล่อง ดี แท็ก นะครับก็คือเราจะเติมเน็ตนะครับเติมเน็ตใน ดี แท็ก นะครับแล้วก็เราก็จะได้โค้ดแล้วก็มาเติมเอาเป็นกล่องแล้วก็มาเปิดแล้วก็จะได้โทเค็นนะครับส่วนวิธีการเติมเน็ตเติมยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในหน้านี้เลยนะครับให้คนดูนะครับพิมพ์หรือว่าค้นหาคำว่า โปรเน็ต ดี แท็ก นะครับพิมพ์คำว่า โปรเน็ต ดี แท็ก แล้วก็มาอยู่ในหน้านี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับคนดูก็จะเห็นนะครับโปรเน็ตเติมเงิน สี่จี เน็ต No Limit นะครับให้คนดูกดเข้าไปเลยครับพอกดเข้ามาปุ๊บนะครับก็มาอยู่หน้าหน้าในหน้านี้นะครับพออยู่ในหน้านี้นะครับให้คนดูกดเข้าไปคำว่าเกมนะครับพอกดเข้ามาเกมนะครับก็จะเห็นโปรเลยนะครับโปรเนี่ยไงนี่ไงนะครับก็คือ อยากแต่งกับลูกปืนพี่หน่อยไหมนะครับฟรีกล่อง ชุดแต่งงานถาวรนะครับเมื่อซื้อโปรเสริม ดี แท็ก Free Fire นะครับก็คือเริ่มต้นสี่สิบเก้าบาทนะครับก็เลื่อนลงมาก็จะเห็นประมาณนี้นะครับก็คือเล่นห้าเกมไม่อั้นนานเจ็ดวันฟรีไอเทมเกม Free Fire นะครับก็คือฟรีลุ้นกล่องชุดแต่งงานถาวรคูณสองคูณสองนี่ก็คือจะสองกล่องนะครับก็คือเราเติมไม่จำกัดความเร็วสูงสุดนะครับเติมห้าสิบบาทนะครับเน็ตไม่จำกัดนะครับก็คือเป็นเวลาเจ็ดวันแล้วเราก็จะได้โค้ดได้กล่องได้โค้ดมาใส่แล้วก็จะเป็นกล่องสองกล่องแล้วเราก็ไปสุ่มเอานะครับแล้วก็มีราคาสองร้อยสิบบาทนะครับสองร้อยสิบบาทจะได้เก้ากล่องแล้วก็มีราคาสองร้อยหกสิบห้าบาทจะได้สิบสองกล่องแล้วก็มีราคาหกร้อยสี่สิบบาทเราจะได้ยี่สิบห้ากล่องนะครับก็คือสองร้อยหกสิบห้าบาทจำนวนสามสิบวันนะครับคนดูส่วนหกร้อยสี่สิบบาทก็คือจำนวนสามสิบวันก็คือเน็ตนะครับส่วนกล่องเราก็จะได้จะตามนั้นครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อในราคาห้าสิบบาทแล้วกันเนาะให้คนดูกดเข้าไปตรงที่ว่าดูรายละเอียดนะครับแล้วก็เข้ามาตรงหน้านี้นะครับไม่จำกัดความเร็วสูงสุดเจ็ดวันก็นั่นแหละครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็จะเห็นเงื่อนไขนะครับก็คือใช้เน็ตไม่จำกัดแอปเกม Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี Speed Deep Call of Duty ที่ความเร็วสูงสุดเพียงห้าสิบบาทใช้นานเจ็ดวันก็คือเล่นเกมฟรีครับมีโปรด้วยนะครับเราซื้อแพ็กเกจนี้นะครับเราจะเล่นเกมฟรีก็คือไม่ต้องมีเน็ตเราก็เล่นเกมได้นะครับก็คือจำนวนนี้นะครับนั่นเราซื้อไปเลยครับก็คือห้าสิบบาทปุ๊บกดซื้อไปเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะพอเรากดชื่อไปนะครับมันก็จะบอกว่าสมัครสำเร็จนะครับคุณได้ ซื้อแพ็กเกจให้กับเบอร์เนี่ยเบอร์จำนวนนี้เบอร์นี้นี้นี้อันนี้คือเบอร์ผมนะครับแล้วมันก็จะส่งข้อความมานะครับคนดูพอมันส่งข้อความมานะครับมันก็จะบอกว่าเริ่มใช้โปรเสริม Free Fire อินเทอร์เน็ตสำหรับเกม Free Fire อาร์ โอ วี Speed Drift อะไรนะครับแล้วก็กรุณารับ Free Fire Item Code ใน เอส เอ็ม เอส ถัดไปนะครับก็คือเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะมีลิงก์ให้กดเข้าไปเพื่อรับโค้ดนะครับให้คนดูกดลิงก์เข้าไปเลยครับพอคนดูกดเข้ามาหน้านี้นะครับมันก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับที่เราซื้อโค้ดต่างๆนะครับเราเคยซื้ออย่างนี้มันก็จะมีประวัติให้หมดเลยครับว่าเราซื้อกี่ครั้งนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมได้ซื้อไปสามโค้ดนะครับซื้อไปสามโค้ดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูโค้ดเดียวนะครับก็คือกดเข้าไปโค้ดที่เราซื้อล่าสุดเลยครับกดเข้ามามันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับพอมาอยู่หน้านี้นะครับเราก็กดไปต่อเลยครับแล้วก็มีโค้ดให้นะครับแล้วก็ให้คนดูคัดลอกนะครับให้คัดลอกโค้ดที่เขามีไว้นะครับแล้วก็เราก็เข้าไปหน้าเกมนะครับก็โอเคครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปเติมโค้ดกันเลยครับคนดู การที่จะเติมโค้ดนะครับให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่าปฏิทินนะครับหรือว่ารูปปฏิทินตรงนี้นะครับพอกดเข้ามาหน้าปฏิทินแล้วนะครับก็คือกดเข้าไปตรงประกาศนะครับพอกดเข้าไปตรงประกาศแล้วก็กดเข้าตรงแลกแลกไอเทมเสริมนะครับแลกไอเทมเสริมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับก็ล็อกอินเป็น ไอ ดี เราพอล็อกอินเป็น ไอ ดี เรานะครับก็คือมันก็จะมีหน้าตาให้ใส่โค้ดประมาณนี้แล้วโค้ดที่เขาส่งมาให้นะครับแล้วก็กดคัดลอกแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับพอเขาดูวางเสร็จนะครับให้กดใช้นะครับแล้วก็กดตกลงไปเลยครับแสดงความยินดีการจัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยพอเรากดเสร็จเรียบร้อยนะครับไอเทมเข้าเกมเราเรียบร้อยแล้วก็ออกไปนะครับแล้วก็ให้คนดูกดเข้าไปตรงแต่งตัวนะครับพอกดเข้ามาตรงแต่งตัวนะครับก็กดเข้าไปตรงกล่องนะครับมันก็จะเห็นเป็นกล่องดีแท็กนี่ไงครับท่านผู้ชมได้มาแล้วสองกล่องนะครับซึ่งหัวนี้นะครับผมได้แล้วนะครับก็คือผมซื้อมาแล้วสี่กล่องนะครับแล้วผมก็ไปเปิดสี่กล่องแล้วผมอัดคลิปไปเรียบร้อยนะครับพอพออัดคลิปเสร็จนะครับไฟล์หายพอไฟล์หายผมก็เลยไปต้องไปซื้อใหม่แล้วก็มาอัดใหม่นะครับคนดูโอ้โหผมโคตรเสียดายเลยผมเปิดมาผมได้หัวนี้ด้วยนะครับอ่ะเราไม่ต้องพูดเยอะนะครับเรามาเปิดกล่องให้คนดูดูเลยนะครับว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับเปิดไปกล่องแรกปุ๊บโอ้โหได้มาห้าโทเค็นโอ้โหจบแล้วนึกว่าจะได้เสื้อนะครับอ่ะกดเปิดไปต่ออีกกล่องหนึ่งปุ๊บโอ้โหรอบนี้ได้สิบโทเค็นเฮ้ยเย้สรุปผมได้มากี่โทเค็นมาเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยตรงไหนอะ กดเข้ามาตรงอื่นๆเนี่ยโอ้โหผมได้มายี่สิบเจ็ดโทเค็นแล้วครับทุกคนดูโอ้โห ผมได้มายี่สิบเจ็ดโทเค็นก็คือผมเปิดไปหกกล่องได้มายี่สิบเจ็ดโทเค็นนะครับเดี๋ยวผมกดเข้ามานะครับว่าผมจะแลกได้ไหมครับกดเข้าไปตรงเนี้ย เนี่ยผมได้มายี่สิบเจ็ดโทเค็นนะครับผมสามารถแลกเสื้อได้เลยนะตอนนี้นะครับผมสามารถแลกได้เลยครับโอ้โหผมไม่ต้องรอห้าสิบหรอกครับถ้ารอห้าสิบก็ได้ครับแลกเป็นชุดเลยครับแต่ว่าผมตัดสินใจเอาเสื้อเลยดีกว่านะครับผมไม่เอากางเกงไม่เอารองเท้าครับหัวผมได้แล้วนะครับ แล้วก็ผมมาแลกเสื้อนะครับผมก็จะได้เสื้อแล้วก็หัวนะครับส่วน กางเกงผมเอา วันหน้าหรือว่าวันไหนว่างๆค่อยไปแลกเอาแล้วกันเนาะนั้นผมแลกเสื้อไปเลยครับกดแลกไปเลยปึ๊บโอ้โหได้มาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหกดสวมใส่ทันทีไปเลย โอ้โหโคตรสวยโคตรแจ่มอะครับคนดูดูดิ ออกมาโคตรเท่เดี๋ยวผมไปแต่งตัวนะครับต้องต้องแต่งตัวให้มันเข้ากันนะครับต้องใส่ชุดสีขาวนี่ไงกางเกงสีขาวแล้วก็รองเท้ารองเท้าใส่รองเท้าอะไรดีวะรองเท้าเรามีรองเท้าสีขาวไหมวะ ไม่มีรองเท้าสีขาวเนี่ยใส่รองเท้าสีดำดิลองใส่ลองลองใส่รองเท้าสีดำไปดิ มับโอ้โห ตัดกันซิบหาย <laughs> เอาลองใส่สีขาวหาสีขาวเนี่ยนี่ไงรองเท้าผ้าใบเนี่ยใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยโอ้โหดูดิโคตรแจ่มเลยคนดูเย้โคตรสวยเลยสำหรับใครที่ยังไม่ไปซื้อก็รีบไปซื้อนะครับคนดูมันสวยมากเลยครับเปิดแค่หกกล่องหกกล่องก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็ได้เสื้อกับหัวแล้วเนี่ยส่วนกางเกงนะครับและรองเท้านะครับเดี๋ยวผมเอาไว้วันหน้านะครับเดี๋ยวผมไปซื้อใหม่แล้วก็ มาสุ่มใหม่นะครับเผื่อว่ามันจะได้นะครับแต่ว่า มันก็ มีแต่เสื้อกับ หัวนี่มันก็เท่แล้วนะไม่จำเป็นต้องเอากางเกงมาก็ได้นะครับกางเกงใส่กางเกงนี้มันก็เข้ากันแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากได้ยกเซตนะครับกับชุดผู้หญิงด้วยนะครับเราก็ ไปนะครับไปซื้อมาแล้วก็สุ่มนะครับแต่ว่าผมว่าซื้อเป็นแบบแพ็ครายเดือนน่ะมันจะคุ้มมากเลยนะครับคนดูเพราะว่าแพ็ครายเดือนนะครับมันก็จะมีราคาสองร้อยหกสิบห้าบาทนะครับจะได้สิบสองกล่องนะครับส่วนราคาหกร้อยสี่สิบนะครับจะได้ยี่สิบห้ากล่องนะครับถ้ายี่สิบห้ากล่องนะครับผมว่าถ้าเปิดนะครับผมว่าโทเค็นเลยแน่นอนน่าจะได้ทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับแต่ว่า ใครที่งบน้อยนะครับก็เน้น นานๆซื้อทีนานๆซื้อทีก็มาเปิดนะครับก็นะครับก็คลิปนี้นะครับก็มาสอนหาโทเค็นนะครับก็ เราปิดคลิปดีกว่านะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์นะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครยังไม่ไลค์ยังไม่แชร์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันครับ